สวัสดีค่ะ ทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่อง YaneeUK ค่ะ วันนี้ยานีไม่ได้ทำสวนนะคะ แต่ยานีจะมาแชร์ขั้นตอนการทำเด็กหลอดแก้วของยานีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยานีกำลังอยู่ในขั้นตอนการทำเด็กหลอดแก้วหรือว่า IVF นะคะ ก็พอดีว่ายานีกับสามีเราอยากจะมีลูกนะคะ มาตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ที่เราเริ่มจะพูดคุยกันเรื่องการมีลูก แต่จริงๆแล้ว ยานีก็เพิ่งจะมาทราบสาเหตุตอนที่ไปปรึกษาคุณหมอ แล้วก็คุณหมอก็เช็คว่าสาเหตุว่าทำไมถึงมีลูกยากนะคะ เพราะว่ายานีได้ใช้ชีวิตอยู่กับสามีมาเป็นเวลา 11 ปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยตั้งท้องนะคะ โดยที่ยานีก็ไม่ได้ คุมกำเนิด หรือว่ากินยาหรือว่าอะไรเลยนะคะ ก็ไม่เคยตั้งท้องมีบุตรค่ะ แล้วพอ 2 ปีที่แล้วพอเราเริ่มจะมีบุตร เราก็เลยไปปรึกษาหมอกันดีกว่าว่าเราอยากจะมีลูกนะ แต่ว่าเราไม่เคยตั้งท้องมีลูกเลย แล้วเริ่มด้วย ขั้นตอนของการเช็คเลือดนะคะ เช็คเลือดสแกน เช็คเลือดสแกน <laughs> อยู่หลายครั้งมากเลยค่ะ เช็คเลือดก่อนที่ จะมีประจำเดือน แล้วก็เช็คเลือดระหว่างมีประจำเดือน แล้วก็เช็คเลือดหลังมีประจำเดือนนี่เลยค่ะ ก็เช็คอยู่หลายครั้งค่ะ แล้วก็สแกนด้วยค่ะ ก็จนในที่สุดนะคะ สแกนแล้วคุณหมอก็ยังไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็ด้วย สาเหตุเดียวที่คุณหมอคาดคิดว่า จะทำให้ มีบุตรยากก็คือท่อนำไข่ตีบนะคะ คุณหมอก็เลยให้ยานีไปทำการฉีดสีค่ะที่โรงพยาบาลนะคะ อันนี้ ขั้นตอนการฉีดสียานีก็ ค่อยอธิบายอีกทีนะคะว่า มันเป็นยังไงแล้วก็วันที่ยานีไปฉีดสีมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เดี๋ยวยานีค่อยเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบว่าการฉีดสีคืออะไรก็ไปค้นหาค้นดูได้นะคะ ก็ว่ามันคืออะไรนะคะ ก็ในที่สุดคุณหมอก็ทราบสาเหตุว่าท่อนำไข่ของยานีตีบนะคะ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ยานีมีบุตรยากค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็ให้ยา มากินนะคะ เป็นยาปรับฮอร์โมน แล้วก็เป็นยาบำรุงต่างๆนะคะ ยานีกินอยู่ประมาณสัก 3-4 เดือนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็รอรอรอมาจนถึง เดือนมีนาปีที่แล้วนะคะ แล้วคุณหมอบอกว่า อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอน สุดท้ายก่อนที่เราจะทำนะคะ ก็คือ รอวันที่จะนัดไปทำค่ะ แล้ว คุณหมอบอกว่าให้มาเจอคุณหมออีกทีเดือนมีนา พอเดือนมีนานะคะ ก็มีโควิดมาพอดีก็เลยทุกอย่างก็เลยหยุดค่ะ การทำเด็กหลอดแก้วของยานีก็สลายหายไปในพริบตายานีก็หมดหวังเลยค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้ทำอีกจน ปลายปีนะคะ ปลายปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนคุณหมอก็ โทรมาหานะคะว่ายังอยากจะทำเด็กหลอดแก้วอีกไหม ก็เลยบอกว่าค่ะยังอยากทำอยู่ คุณหมอก็เลย ให้ไปตรวจเลือดสแกนแล้วก็ ทำเอกสารใหม่หมดเลยนะคะ ก็เลยใช้เวลาจน จริงๆเพิ่งยานีเพิ่งจะมาเริ่มทำการ รักษาทำเด็กหลอดแก้ว ใน วันที่ 8 เดือนนี้ค่ะ เดือนพฤษภานะคะ ก็ ขั้นตอนแรกเลยที่คุณหมอให้ทำก็คือ วันที่ยานีไปหาคุณหมอนะคะ วันที่ 8 คุณหมอก็จะ เช็คเลือดนะคะ เอาเลือดไปเช็คแล้วก็สแกน มดลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ให้ยาตัวนี้มาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยา ฮอร์โมนนะคะ ปรับฮอร์โมน แล้วก็ช่วยในการปรับ ผนังมดลูกต่างๆนะคะ ก็เป็น ยาที่ช่วยหลายๆอย่างค่ะ แต่รายละเอียดยานี้ก็ไม่ทราบเยอะนะคะ แต่จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะเป็นยาปรับฮอร์โมนมดลูกนะคะ แล้วก็ตัวยา อีกตัวหนึ่งที่คุณหมอให้มาในวันเดียวกันก็คือเป็นยาฉีดนะคะ อันนี้ก็เป็นยา ช่วยเร่งในการตกไข่ค่ะ อันนี้ ยานีฉีดทุกวันนะคะ ตอนเช้าแล้วก็ต้องให้ตรงเวลาด้วยค่ะ ต้องฉีด ทุกเช้าตรงเวลานะคะ ยานีตื่นขึ้นมาฉีดตั้งแต่ตี 5นะคะ ทุกวัน <laughs> ยานีปลุกตั้งนาฬิกาปลุกเพราะว่า บางวันยานีต้องไปทำงาน6 โมงเช้าค่ะ ยานีก็เลย ตั้งนาฬิกาปลุกทุกวันตื่นมาฉีด5 โมงตอนตี 5ค่ะ แล้วก็ยานี้ก็กินทุกวันวันละเม็ดเป็นเวลา 7 วันค่ะ เป็นเวลา 1 อาทิตย์นะคะ ก็หลังจากที่ยานีกินยานี่ได้ 2 วันนะคะ ยานีเริ่มกินยาวันที่ 8 ก็เป็นวันเสาร์นะคะ แล้ววันที่ 10 วันจันทร์ที่ 10 ยานีก็เริ่มฉีดยาตัวนี้ค่ะ ทุกเช้านะคะ ตรงเวลาก็จะใช้เข็มธรรมดาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะก็จะใช้เข็มแบบนี้นะคะยานีฉีดยามาเรื่อยๆจนถึงวันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 24 ใช่ เป็นวันจันทร์ที่ 24 นะคะ <laughs> ยานีก็ได้ไปหาหมอค่ะคุณหมอนัด สแกนนะคะสแกนมดลูกว่าตอนนี้ เป็นยังไงบ้างนะคะเป็นไปตามแผนที่วางไว้หรือเปล่าคุณหมอก็บอกว่าผลออกมาดีค่ะทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะคะยานีตอนแรกยานีตื่นเต้นมากค่ะก่อนที่จะไปสแกนนะคะตอนนอนตอนกลางคืนนะคะเมื่อคืนยานีก็แบบเป็นกังวลค่ะนอนไม่ค่อยหลับยานีก็โอ๊ยผลสแกนจะออกมายังไงนะคะก็ตื่นเต้นมาก <laughs> เพราะว่า คุณสามีก็บอกว่าต้องเป็นไปได้ด้วยดีเพราะว่าเราทำทุกอย่างนะคะเรากินยาตรงเวลาฉีดยาตรงเวลาทำทุกอย่างตามที่คุณหมอสั่งมานะคะแล้วก็วันนี้หลังจากที่สแกนแล้วนะคะฟังผลแล้วคุณหมอก็ให้ เป็นตัวยาอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ค่ะเป็นตัวยาตัวนี้นะคะอันนี้ก็เป็นยาฉีด เหมือนกันนะคะแต่ว่า เป็นเข็มอีกแบบหนึ่งนะคะนี่ค่ะจะเป็นเข็มแบบนี้นะคะคุณหมอก็ ทำให้ดูนะคะว่าใส่ยายังไงต้องทำยังไงนะคะอันนี้เดี๋ยวยานีก็จะทำคลิป ให้ดูอีกทีนึงนะคะอันนี้ยานีก็ต้องฉีดตอนค่ำนะคะในระหว่าง6 โมงเย็นจนถึง3 ทุ่มนะคะก็คือในระหว่างเวลานั้นนะคะไม่ให้เกินค่ะก็ยานีก็ต้องตั้งนาฬิกา <laughs> ฉีดอีกนะคะอันนี้ยานีฉีดไปแล้วนะคะวันนี้ตอนที่คุณหมอทำให้ดูคุณหมอก็ฉีด ก็ให้ยานีฉีดเลยค่ะก็คือให้ยานีลองใส่ หลอดยาลองตั้งค่านะคะแล้วก็ยานีก็ฉีดเลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยานีก็ต้องฉีดอีกค่ะคืนพรุ่งนี้ก็โอเคค่ะอันนี้ก็เป็น ขั้นตอนที่ยานีทำอยู่ตอนนี้นะคะการทำ IVF หรือว่าเด็กหลอดแก้วของยานีนะคะก็ยานีหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับ ใครหลายๆคนนะคะที่เข้ามาดูที่อยากจะทราบว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงนะคะคลิปนี้ยานีก็จะ เอาไว้แค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปยานีก็จะมา เล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ หลายๆอย่างนะคะขั้นตอนแรกๆที่ยานีเริ่มต้นมาเลยเรื่องการฉีดสีแล้วก็ขั้นตอน ต่อไปนะคะว่า ยานีจะมาอัปเดตว่าขั้นตอนต่อๆไปยานีต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็หลังจากนี้นะคะ ยานีต้องฉีดยาไปเรื่อยๆค่ะ ฉีดยา2ตัวนี้จนถึงวันจันทร์หน้านะคะ คุณหมอก็จะนัดยานีไปสแกนอีกค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนรู้กันนะคะ ก็วันนี้ยานีขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ก็วันนี้ยานีขอบคุณมากค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ